ก็ขอสวัสดีนะครับวันนี้ วันนี้มีลูกค้ามาเอาน้ำนะครับ อากาศร้อนนะครับใครๆก็อยากจะ ต้องการน้ำนะครับ น้ำที่ ดูดมาจากบ่อน้ำนะครับ ใช้กินก็ได้ใช้อาบก็ได้ ใช้ทุกอย่างเลยนะครับ นะครับ วันนี้มีลูกค้ามาในรูปแบบ ถัง ถังแบบถังสีน้ำเงินนะครับ ถังสีน้ำเงิน ต่อให้คุณเอาถังมากี่ถังก็ก็เก็บสี่สิบบาทเหมือนเดิมครับ นะครับ เพราะว่าน้ำมันมันก็แพงนะครับ ราคาก็จะประมาณนี้ครับ ขนาดผม ยัง เอาน้ำจากนี้ครับกิน นะครับ กินแล้วก็อร่อยดีครับมันเย็นสดชื่นดีครับน้ำที่ ดูดมาจากบ่อน้ำครับ นะครับ ตอนนี้ก็พ่อกำลังบริการลูกค้าอยู่ครับตอนนี้ กำลังบริการลูกค้าอยู่ สนใจน้ำดื่มน้ำใช้นะครับน้ำกิน นะครับ ได้ทุกอย่างครับ ได้ทุกอย่าง นะครับ ในเขตพื้นที่ตำบลไพศาลนะครับใกล้ๆมาได้ครับ คันละสี่สิบบาทนะครับพอคุณเติมเต็มแล้วคุณออกจากนี้ไป คุณเอาไปขายก็แล้วแต่ จะเอาเท่าไหร่นะครับนะครับ ครับ พ่อกำลังจะสตาร์ทเครื่องแล้วครับ ระบบใช้น้ำมันเบนซินครับ กำลังรองบประมาณ จาก เถ้าแก่อยู่ครับ จะติดตั้งปั๊ม submerse ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ระบบโซลาร์เซลล์ นะครับ ยังไม่นี่ง่ายนะครับมันต้องล่อน้ำอีกสักประมาณ หนึ่งนาทีได้ครับล่อน้ำได้ครับมันถึงจะไหลให้ครับ เพราะว่ามันดูดน้ำลึกครับ ลึกมากครับลึกประมาณสามเมตรได้ครับ นะครับ ตอนนี้ก็เครื่องติดแล้วครับรอแต่ หัวกะโหลกดูดน้ำขึ้นมาสู่ปั๊ม ปั๊มก็จะทำงานนะครับ อากาศแดดร้อนมากครับ ขุดมาปุ๊บก็ยังไม่ไหลเลยครับมันต้องรออีกนิดครับ นี่ต้องรอน้ำครับ โอเคครับ อากาศร้อนช่วงนี้ครับใครต้องการน้ำดื่มน้ำใช้ครับมาได้ครับนี่ บริการตลอดครับ คันละสี่สิบบาทนะครับ แล้วแต่คุณจะมีถังที่วางอยู่บนรถว่ามันจะกี่ถังก็แล้วแต่นะครับ ก็สี่สิบบาทเหมือนเดิมครับ ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ อีกสักพักก็ไหลนะครับ เราดู ว่าพอจะบริการลูกค้า ดีไหม ไหลแล้วครับไหลแล้วครับ ไหลแล้วครับ พอไหลแล้วมันระบบปั๊มก็ทำงานปกตินะครับ นะครับ อากาศร้อนมากครับนะครับ อันนี้ลูกค้ากำลังเติมนะครับ นะครับ น้ำเย็นใสครับ อร่อยนะครับ ผมกินทุกวันครับ น้ำดื่มจากธรรมชาตินะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอบคุณ คนที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดระฆัง นะครับ กด sub กด sub นะครับกด sub ให้ด้วยนะครับกด sub กด sub นะครับคลิปนี้ก็ขอจากกันไปที่นี้ครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ